นะคะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ สรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ รวมเซียนชุดคัดมาเน้นๆนะคะ เด่นวิ่งบนล่างนะคะ แนว สรุปหวยลาวนะคะโค้งสุดท้ายนะคะ รวมเซียนนะคะ ชุดคัดมาเน้นๆนะคะ เด่นวิ่งนะคะ บนล่างนะคะ งวด วันจันทร์นะคะ ตัวเลขนะคะที่มาชนกันนะคะ ก็จะเป็นที่แปดนะคะของ ของอีพ่อเฮงนะคะ เด่นแปดเด่นศูนย์นะคะแปดสองแปดแปดแปดหก นะคะส่วนของ สูตรของเม่นเด่นแปดวิ่งแปดรูดแปดนะคะ ชุดสูตรหวยลาวสูตรกำเล็กกำลังวันนะคะ วันนี้นะคะกำลังวันนะคะ ก็เด่น มีสอง มีสองมีแปดนะคะ มีเจ็ดนะคะ อันนี้เป็น กำลังวันสองกับแปด นะคะสองกับแปดจับคู่กันนะคะ แล้วก็ ของเซียนใบนะคะของเซียนใบของเซียนใบเด่นเก่าน้องร่องสองนะคะเด่นสองกับแปดนะคะ อันนี้ของเซียนใบนะคะ เลขแปดนะคะมาชนกันนะคะเอ็ดก็จะคัดตัวเน้นๆนะคะสูตรหวยลาวนะคะของพ่อเฮงเส้นเป๊ะ เส้นเป๊ะกับเด่นแปดวิ่งแปดรูดแปดนะคะล่างนะคะ มีแปดนะคะมีเก้ามีสี่มีเก้ามีสองนะคะ แปดสองนะคะชนกันทุกเซียนนะคะแปดเก้า เก้าสองนะคะเก้าสี่ บนล่างนะคะ นี้เป็นวิ่งนะคะ สูตรวิ่งนะคะ วิ่งแปดนะคะ วิ่งแปดนะคะ บนล่างนะคะ ก็ จะคัดไปที่ ไปแปดศูนย์นะคะแปดห้านะคะ เด่นแปดเนาะ สามตัวนะคะโอ้ยเก้าแปดศูนย์นะคะเก้าแปดศูนย์ สองแปดเก้า เด่นแปดนะคะ วิ่งแปดรูดแปดนะคะ บนล่างนะคะ ในชุดสรุปหวยลาวโค้งสุดท้ายนะคะ ก็ท่านผู้ชมชื่นชอบนะคะ เด่นแปดวิ่งแปดชนกันทุกเซียนนะคะก็ขอให้เฮงปังๆนะคะงวดวันที่สิบหกตุลานะคะ ตรงกับวันจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ